เมาฉ่ำยำบันเทิง
ถูกจับตามองเรื่องขาเตียงหักไม่น้อยเลยนะคะสำหรับคุณแม่คนสวยอย่างเป้ยปานวาดล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวค่ะก็ได้ออกมาเปิดใจแบบหมดเปลือกสุดแซ่บซีดว่าจริงๆเนี่ยเรื่องมันเกิดขึ้นมันหลายครั้งแล้วค่ะ มีกระแสข่าวลือเรื่องเตียงหักมาได้สักพักแล้วนะคะสำหรับสาวเป้ยปานวาดกับสามี หลังมีคนเมาส์สนั่นเลยนะคะว่าสามีนางร้ายมีมือที่3งานนี้คนก็เลยโยงไปหาคู่ของเจ้าตัว ถึงจะไม่ได้มีการชี้แจงแถลงชัดๆแต่เจ้าตัวก็เคยพูดนะคะว่าได้บล็อก IG ของสามีไปแล้วค่ะแถมไม่นานมานี้นะคะเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ลงคลิปตอนใส่ชุดเจ้าสาวพร้อมบอกว่าตั้งใจลงในโอกาสครบรอบแต่งงาน 12 ปีแต่คงไม่มีโอกาสได้ใช้แล้วแหมจังหวะทุกอย่างเนี่ยลงล็อกขนาดนี้ก็เลยยิ่งเป็นการตอกย้ำกระแสข่าวลือเรื่องสามีนางร้ายว่าต้องเป็นคู่นี้อย่างแน่นอนเลยค่ะล่าสุดสาวเป้ยปานวาดเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการ Woody FM Special แบบหมดเปลือกถึงกระแสข่าวว่าจริงๆเนี่ยเรื่องมันเกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้วก็เกิดขึ้นมาสักพักใหญ่แล้วฉะนั้นค่ะวิธีการรับมือเนี่ยก็เลยมีตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอเรียกง่ายๆว่าเวลาเนี่ยมีส่วนช่วยให้สตรองอย่างทุกวันนี้เพราะเมื่อก่อนตัวเธอเนี่ยอาจไม่ได้คิดแบบนี้แต่พอเวลาผ่านไปก็ได้มีบทเรียนสอนให้รู้ว่ามีสิ่งที่เราควบคุมได้และไม่ได้สิ่งที่ควบคุมได้ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดส่วนสิ่งไหนที่ควบคุมไม่ได้ก็ต้องทำใจยอมรับและก็เรียนรู้กับมันสิ่งที่เกิดขึ้นให้ถือว่าเป็นบทเรียนของชีวิตว่าเราต้องรักและโอบกอดตัวเองให้เยอะๆต้องพูดให้กำลังใจตัวเองว่าเราเนี่ยโคตรเจ๋งโคตรเก่งที่ผ่านมาได้มาถึงขนาดนี้ซึ่งตลอด10 ปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็น part ของความเป็นแม่หรือ part ของภรรยาเธอก็พยายามทำดีที่สุดเท่าที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะทำได้นอกจากนี้เธอเป็นคนเต็มที่กับความรักอะไรที่สามารถทำได้ก็ยินดีทำเสมอก็เลยรู้สึกว่าณวันนี้หากจะต้องเดินออกมาก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นปัญหาเลยเป้ยในวันนี้ไม่เหมือนเป้ยในวันนั้นผ่านมาหมดแล้วทุกอย่างแต่ก็ต้องยอมรับว่ามีร้องไห้มีเสียใจเสียน้ำตาบ้างแต่เชื่อว่าเวลาเนี่ยจะช่วยเยียวยาและประสบการณ์จะสอนให้รู้ว่าไม่มีใครอยู่กับเราเท่ากับตัวเราเองและไม่มีใครปลอบใจเราได้ดีเท่ากับตัวเราเองซึ่งสาวเป้ยยังย้ำด้วยนะคะว่าตลอด10 กว่าปีที่ผ่านมานี้เธอไม่เสียใจเลยที่ตัดสินใจแบบนั้นทุกอย่างมีข้อดีเสมออย่างน้อยๆนะตอนนั้นก็คิดว่าตัวเองทำได้เพื่อลูกแต่ณวันนี้ขอเลือกทำเพื่อตัวเองบ้างเพราะเราเนี่ยก็ควรจะมีความสุขและควรเป็นคนที่ได้รับความสุขบ้างถ้าผู้หญิงมีแต่ความทุกข์แล้วจะเอาความสุขที่ไหนไปเลี้ยงลูกส่วนเรื่องลูกเธอเลี้ยงมาให้เป็นเหมือนเพื่อนมีการพูดคุยแชร์มุมมองกันทุกวันแต่ไม่ได้ไปกำหนดหรือว่าบงการว่าลูกจะต้องทำแบบนั้นแบบนี้ที่สุดแล้วจะเคารพในการตัดสินใจของลูกเสมอพยายามอธิบายในความเป็นจริงไม่ได้ให้ลูกอยู่ในโลกของความฝันลูกจะต้องเรียนรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไม่ใช่ไปฟังจากปากของใครหรือว่าไปเรียนรู้จากใคร คนที่อยู่ใกล้ชิดลูกที่สุดก็คือตัวเธอ ดังนั้นตัวเธอจึงเป็นคนที่จะอธิบายลูกได้ดีที่สุด โชคดีที่ลูกคนโตเนี่ยเป็นเด็กที่มีเหตุผล ส่วนลูกคนเล็กอยู่ในวัยที่ยังสดใสยังไม่ได้รับรู้ในจุดๆนี้ แต่ก็ต้องค่อยๆอธิบายให้ฟัง ลูกเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเด็กที่โตกว่าวัย แต่โลกยังสดใสเกินกว่าที่จะรู้รายละเอียดในเรื่องของผู้ใหญ่ ตัวเธอก็จะพยายามแชร์ในแบบยกตัวอย่างให้เขาเห็นภาพ ช่วงที่ผ่านมาด้วยความแรงของข่าวอาจจะส่งผลกระทบถึงลูกบ้าง แต่ก็อย่างที่บอกว่าได้พูดคุยกับลูกตลอดเวลา ที่สุดแล้วเธอก็ต้องบอกกับลูกว่าความเป็นพ่อเป็นแม่จะยังคงอยู่ตลอดไป เพียงแต่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างพ่อกับแม่อาจจะมีเปลี่ยนไปบ้าง ฉะนั้นลูกไม่ต้องกังวล และทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น เธอได้เรียนรู้และตกผลึกได้ว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิต ย่อมมีเรื่องดีเสมอ โอ้โห เรียกว่าสตรองสุดๆไปเลยค่ะ ยังไงเนี่ยก็ต้องขอส่งกำลังใจให้สาวเป้ยด้วยนะคะ ทุกอย่างเนี่ยจะต้องดีขึ้นแล้วก็ผ่านมันไปได้ด้วยดีแน่นอนค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ